เนาะ มาเป็นกำลังใจแล้วก็ มีความห่วงใยกันตลอดนะครับ ก็ ทีมงานก็มาดูแลทุกวันเนาะในเรื่องการส่งอาหารให้
ค่ะ ค่ะเขาก็มาดูแลกันทุกวัน ใช่ค่ะ
การ <coughs> ปฏิบัติตน เนาะเพราะว่า
ใช่
มีผู้ป่วยไปส่วนหนึ่ง
ใช่
เราอยู่กักตัว 14 วัน เราก็ต้องมีวิธีดูแลยังไง ใน 24 ชั่วโมงให้มันปลอดภัย
ใช่
ก็ไม่มีนะครับ ตรวจซ้ำแล้วไม่มีไม่พบ
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยหมดแล้ว
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยมีผู้ป่วยที่ ไปรักษา ก็เรียกว่าหายแล้วเนาะแต่ว่าต้องมากักตัวอีก 14 วัน
ค่ะแล้วเขาก็ มากักตัวอีก
เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือต้องอดทนอีกนิดนึง
ใช่ค่ะ
นะอดทนอีกนิดนึงสำหรับคนที่ต้องถูกกักตัวกับเราที่ต้องอยู่ร่วมกันก็ต้อง
ใช่ก็ต้องคือเราต้องระวังอ่ะเพราะเราก็เราเบื่อแล้วอ่ะ
ดูแลกัน เนาะ ครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็เลยมา
ยังไม่เบื่อ
ก็ขอบคุณด้วยนะขอบคุณในความร่วมมือแล้วก็ขอบคุณในความเข้าใจ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ เข้าใจใน เจ้าหน้าที่แล้วก็พวกเราที่เป็นชุมชนเดียวกันเนาะเข้าใจที่จะดูแลตัวเองนะไม่ให้เจ็บป่วยเจ็บป่วยแล้วก็เป็นห่วงอีก
ใช่เพราะว่าเราก็ ใช่
ดูแลตัวเองไม่ให้เจ็บป่วย ดูแลไม่ให้ไป กระทบกับคนข้างนอก
ใช่เพราะว่า
ดีแล้วละเข้าใจในความรู้สึกเนาะ
ถ้าเขามาแล้วเขาเจ็บป่วยเนี่ยเราก็จะลำบากอีก
สุขภาพกายตอนนี้ไม่เป็นไรสุขภาพใจเป็นสำคัญเนาะเลยมาเป็นกำลังใจ
จะไม่มีคนดูแลเราอีก นี่แหละค่ะสุขภาพจิตนี่แหละ
วัน นี้ก็พยายามดูทุกเรื่องนะที่จะช่วยได้ นอกจากเรื่องการ
ค่ะ
มาดูแลอย่างนี้แล้วก็
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับวันนี้ในส่วนราชการก็มี เงินมาให้ครอบครัวละ 3,000 นะครับ ในส่วนข้าวของเนี่ยเป็นของ กองทุนที่เราจัดตั้งขึ้นมาเป็น
พิเศษ
กองทุนจากการวิ่งเมื่อครั้งก่อนเนาะก็เอามาช่วยมาเสริมกัน ราชการได้ก็ได้ไปในส่วนที่เป็น กองทุนที่มีจิตศรัทธาก็ว่ากันไปช่วยกันดูแลนะขอบคุณและเป็นกำลังใจให้เนาะ รักสังคม โทษนะขอบคุณ
ในบ้านที่6คนแล้วก็
รวมทั้งหมดที่ว่าเฝ้าระวังรวมทั้งหมดเท่าไหร่
18 คนนะคะในแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็น ลูกเขยที่ติดอยู่ที่รามคำแหง
อ๋อ
นะคะ ก็ตัวเองเพราะฉะนั้นบ้านนี้จะป่วย6คน
ป่วย6 คนซึ่งรับการรักษาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ รับการรักษาแล้วกลับบ้านแล้ว
ครบเทอมหมดแล้ว
ครบเทอมแต่ต้องกักตัวที่บ้านอีก14วัน
ครับ ส่วนที่เหลือ12 คนนี้กักตัวก็เกือบจะครบแล้วครบแล้วครับ
พ้นแล้วครบแล้ว
ครับก็วันนี้นะครับทางทีมงานเทศบาลตำบลบางพลีนะครับได้มาเยี่ยมเยียนนะครับผู้ที่เขาเรียกว่ากักตัวแล้วก็ผู้ป่วยนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ บ้านหลังเนี้ยมีผู้อยู่อาศัยทั้งหมด 18 คนนะครับแล้วก็มีเรื่องการไปสัมผัส ในพื้นที่ที่เสี่ยงและติดเชื้อมานะครับเราตรวจพบในประมาณวันที่ 4 ที่ 5 นะครับเมื่อตรวจพบเนี่ยก็ มีการมาตรวจทั้งบ้านก็เลยเจอกันไปอีก 5 คนนะครับรวมแล้วทั้งหมด 6 คน นะครับเพราะฉะนั้นบุคคลที่เหลือที่อยู่อีก 12 คนเนี่ย นะครับก็เลยต้องถูกกักตัว 14 วันเพื่อดูอาการนะครับเราก็เลยทำเป็น LQ นะครับแบบเหมือน Local Quarantine เนี่ยนะครับในการเข้ามาดูแลให้ความรู้ในเรื่องสาธารณสุขนะครับดูแลส่งอาหารนะครับจนครบ 14 วันเนี่ย นะครับก็มีการตรวจซ้ำก็ปรากฏว่าทั้ง 12 คนที่ใช้วิถีชีวิตที่ถูกต้องเนี่ยนะป้องกันตัวเองอะไรต่างๆก็ไม่มีใครติดเชื้อเพิ่มส่วนคนที่ถูกนำไปรักษาเนี่ยตอนนี้ ก็กลับมาเมื่อวานนี้แล้วนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลบอกหายแล้วก็กลับมาแต่ก็ต้องกักตัวอีก 14 วันนะครับซึ่งการดำเนินการของท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็ดูแลตั้งแต่ในเรื่องการจัดส่งอาหารนะครับวันนี้ก็มีในเรื่องการ มอบเงินช่วยเหลือนะครับตามเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยอำนาจหน้าที่แล้วก็ยังมีเรื่องของถุงยังชีพนะครับของกองทุนที่เป็นเรื่องของเอกชนรวมตัวกันมาช่วยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกันแล้วก็ มาขอบคุณในความร่วมมือที่ดีนะครับที่เขา <coughs> เข้าใจนะครับเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์โลกในการป้องกันตัวเองแล้วก็เข้าใจในเรื่องของระบบกักตัวซึ่งเราเข้าใจนะครับว่า 14 วันมันก็เป็นระยะเวลาที่พอสมควรที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเขายังต้องปฏิบัติต่อ นะครับว่ามีผู้ป่วยที่ต้อง ที่ส่งกลับมาจากโรงพยาบาลเนี่ยซึ่งหายแล้วเนี่ยก็ต้องกักตัวดูอาการ 14 วันเพราะฉะนั้นวิถีของเขาก็ยังต้องดูแลในเรื่องความปลอดภัยต่อนะครับซึ่งทางเทศบาลเนี่ยก็จะได้ดำเนินการในการเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เป็น เรื่องที่มีการที่เริ่มขึ้นในเทศบาลตำบลบางพลีนะครับแล้วก็ถือว่าได้รับความร่วมมือที่ดีแล้วก็สามารถหยุด ยั้งนะครับควบคุมการแพร่ระบาดได้อย่าง รวดเร็วฉับพลันนะครับซึ่งก็มีท่านนายอำเภอบางพลีมาได้ดูที่ LQ นี้แล้วแล้วก็ท่านสาธารณสุขอำเภอก็ได้มาดูนะครับแล้วก็ได้ชื่นชมยินดีกับการปฏิบัติหน้าที่ของเทศบาลซึ่ง เราก็จะได้ดำเนินการตรงนี้ให้เกิดความปลอดภัยกับชุมชนต่อไปครับ